วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปเที่ยวไปชม วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ ไปชมเขาแหล่ถ้ำนะครับ ชมน้ำตกปีนเขา ไปกันเลยครับ วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ซึ่งตั้งอยู่ไกลกับตลาดปลายพระยา อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ครับ มีภูเขามีน้ำตกหินหอกหินย้อยนะครับ สวยหามากครับนี่ตอนนี้น้ำตกนะครับ พาชมน้ำตกกันน้ำใส่คลิปเลยนะครับ วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ มาเล่เขามาเล่น้ำตก ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไป ชมรอบๆเขานะครับ รอบๆภูเขารอบๆวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ วัดถ้ำสายชลปลายพระยา ไปกันเลยครับ นี่กำลังเดิน ไปรอบเขานะครับ ชมวิวและธรรมชาติกันไป จะมีต้นไม้มีภูเขามีหน้าผา มีหินหอกหินย้อยที่สวยงามมากครับ เป็นธรรมชาติมาครับ เดี๋ยวจะพาไปเดิน รอบๆเขาครับ วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาไปกันเลยพี่น้อง แล่วิวทิวทัศน์ไปเรื่อยนะครับ ชมวิวนะครับ แหล่ต้นไม้นะครับสวยงามนะครับ วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องมาชมมาเที่ยวกันได้นะครับ มาทัศนศึกษาหรือจะพาลูกหลานพาเด็กมาเที่ยวได้นะครับ อยู่ไกลกับตลาดปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ อยู่ไกลกับอำเภอปลายพระยา อยู่ไกลโรงพักปลายพระยานะครับ อยู่ซอยทางหลังตลาดปลายพระยามานิดเดียวกับประมาณ500 เมตรจากตลาดปลายพระยา นี่คือวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่มีอะไรดีมากมายมาชมกันได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังพาภารกิจเดินรอบๆเขากันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมี เข้าไปชมในถ้ำจะมี ภารกิจปีนเขา กันด้วยนะครับ วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ เละเตีย นาผานะครับเห็นภูเขาหินหอกหินย้อยสวยงามมากนี่เดินมาถึงจุดนี้จะเห็นน้ำนะครับ เห็นน้ำและก็มีบันไดราวนะครับ ให้ชม มองเห็นว่า เป็นหินหอกหินย้อยที่สวยงามมากนะครับ ตอนนี้จะมาถึงภารกิจเข้าถ้ำนะครับตอนนี้เราบุกเข้าถ้ำไปกันเลยครับมาชมภายในถ้ำวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ นี่เข้ามาในถ้ำแล้วนะครับเริ่มเข้ามาในถ้ำแล้วบรรยากาศมันวังเวง <laughs> จะนะ แหล่อยู่ว้าเว กลัวพี่ <laughs> ไม่รู้พี่กลัวหรือว่า <laughs> เรากลัวพี่ว่าพี่กลัวเรา <laughs> นะครับตอนนี้บรรยากาศมาอยู่ในถ้ำนะครับ เข้ามาในถ้ำจะชมสวยงามมากนะครับจะเห็นหินหอกหินย้อยสวยงามเลยกับวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาบรรยากาศหน้าผาแม่ไม้มานั่งกุกกิอาโนนี้ <laughs> ใครไม่เห็นยบยบยบ ครับตอนนี้ยังมีอีกภารกิจหนึ่งครับ คือต้องปีนเขานะครับปีนเขาขึ้นไปนะครับมาวัดถ้ำสายชล ถ้าไม่ได้ปีนเขาถือว่ายังมาไม่ถึงวัดถ้ำสายชลนะครับเราจะปีนเขาขึ้นไปข้างบนจะมีเจดีย์ใหญ่นะครับอยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับขึ้นไปเป็นยอดเขาแล้วจะเห็นมองกลับลงมาจะเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดของปลายพระยาเลยไม่ว่าจะเลเห็นโรงพักเลเห็นอำเภอเลเห็นตลาดปลายพระยาไปกันเลยครับปีนเขากันไปเลยครับบันไดเห็นเขาว่าประมาณ150ขั้นนะครับ น่าจะขาดเรือกันไม่มากนะครับไปกันเลยครับไปให้ถึงเจดีย์ข้างบนเลยอยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาเราอยากรู้ก็ต้องขึ้นไปเลยครับ โอ้ my god <laughs> มันสูงอะไรขนาดนี้ ครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ อยากจะรู้ว่ามันสูงเทียมใดก็ต้องปีนขึ้นไปเลยครับ ถ้ามาวัดถ้ำสายชลนี้มาถึงวัดเขาว่าต้องปีนไปถึงยอดเขานัวและ เล่ที่หันกลับไปข้างหลังมันสูงลิบๆยังไม่ถึงที่นี่ยังเดินมาไม่ถึงครึ่งที่เลยพี่น้อง
Wow.
ไปกันต่อครับ หอบเลยครับ เข็ดข้าเข็ดเคยเม็ดเลยถึงบรรลุก็ต้องขึ้น ถือว่ามาออกกำลังกายครับ ชมบันไดนะครับแหล่ทำกันไป นุกครับ ใครมาเที่ยวก็ถือว่ามาออกกำลังกายเลยกันกับเดินขึ้นกันเข็ดข้าเลยครับเข็ดข้านะครับแต่คนที่ออกกำลังกายประจำมันก็ไม่ปลือแต่คนที่ว่าแต่ไม่คอยออกกำลังกายเลยนะครับมาขึ้นรับรองว่าเข็ดเม็ดครับ เข็ดเคยเม็ด <laughs> ไปกันเลยครับไปกันเลยยังอีกเยอะครับตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งที่นะครับ ไปกันต่อครับไปถึงเจดีย์ข้างบนนู้นแหละเห็นก็ว่ามีเหลนวิวมดกับข้องปลายพญานะครับเหลนวิวมดเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับจะมีเจดีย์ข้างบนนะครับเป็นยอดเขาสูงสุดเลยแล้วเรามองลงมาข้างหลังจะเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดของตลาดปลายพญาเลยนะครับไปกันต่อพี่น้องเฮ้ย มาถึงตอนนี้เดินแบบช้าๆแล้วมันเริ่มหอบแล้ว ยังเหลือยังจังหูเม็ดก่อนต้องไปกันเลยครับเดินไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับเดินกันไปเรื่อยๆนะครับต้องไปให้ถึงจุดสุดยอดเลยนะครับไปให้ถึงยอดเขาเลยครับมาวัดถ้ำสายชลต้องมาให้ถึงยอดเจดีย์ข้างบนครับนี่ไกลแล้วนะครับไกลแล้วพอมาถึงข้างบนนี้มันจะมีเป็นบันไดเล็กนะครับบันไดเล็ก ไต่บันไดเล็กไปอีกไม่กี่ขั้นแล้วก็จะถึง ยอดเจดีย์เลยนะครับจะเป็นยอดเขาเลย นะครับโน่นเห็นแล้วโอ้โหเนี่ยครับ เจดีย์นะครับจะมีเป็นยอดเจดีย์เลยครับอยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ตอนนี้เราถึงยอดแล้ว นะครับอยู่บนยอดเขาสูงสุดเลยนะครับตอนนี้ นานนะครับ อยู่บนเขาเลยตอนนี้อยู่บนเขาเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของตลาดปลายพระยานะครับ นี่เจดีย์นะครับ โน่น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 เดี๋ยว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  ให้มองเห็นเลยครับมองเห็นเลยนะครับตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับเดี๋ยวซูมมาเห็นว่านั่นแหละนั่นแหละแถวนั้นแหละตลาดปลายพระยานั่นโรงพักปลายพระยา นะครับข้างโรงพักจะมีถนนนะครับ อันนี้นี่บริเวณตลาดปลายพระยานะครับ นะครับนั่นโรงพัก นะครับแล้วนั้นมีนนซี่เลนแล้วข้างขวามือแดงๆนู้จะเป็น